สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้เราจะมาเริ่มฟังเรื่องราวของทารกน้อยในตะกร้ากันนะคะ ในระหว่างที่โยเซฟยังมีชีวิตอยู่นั้น คนอียิปต์ปฏิบัติตัวไม่ดีต่อคนอิสราเอล และหลังจากที่โยเซฟเสียชีวิต ก็ได้มีกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นมาปกครองอียิปต์แทนฟาโรห์องค์เก่า กษัตริย์องค์ใหม่ไม่รู้จักโยเซฟและไม่สนใจคนอิสราเอล กษัตริย์พูดกับประชาชนว่ามาเถิด ให้เราปกครองคนอิสราเอลด้วยความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เขาทำงานหนักเพื่อคนอียิปต์ และฆ่าทารกของคนอิสราเอลเสียเพราะว่า กลัวว่าคนอิสราเอลจะมีกำลังมากกว่าคนอียิปต์ นี่เป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุดของคนอิสราเอลซึ่งได้รับในแผ่นดินอียิปต์ มีแม่คนหนึ่งนำทารกของตนซึ่งเพิ่งเกิดใหม่ไปซ่อนไว้ แต่ทารกส่งเสียงร้องดัง เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เพื่อช่วยให้ทารกนั้นพ้นจากเงื้อมือคนอียิปต์ และแน่นอนพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมแผนการให้แก่เธอ เธอได้ทำตะกร้าใบเล็กๆ ซึ่งทำจากต้นกกที่ขึ้นอยู่บริเวณริมแม่น้ำ และยาด้วยยางมะตอยและชัน เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปในตะกร้านั้นได้ หลังจากนั้นเธอได้นำทารกน้อยลงวางลงในตะกร้า และนำไปวางไว้ที่กอปือริมแม่น้ำ ส่วนมิเรียมพี่สาวของเด็กนั้นก็ยืนอยู่ไกล คอยดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดกับน้องของเธอหรือไม่ ในไม่ช้าธิดาของฟาโรห์ก็ลงมาเล่นน้ำที่แม่น้ำร่วมกับสาวใช้ แล้วทั้งหมดก็เห็นตะกร้าใบหนึ่งลอยตามน้ำมา พระธิดาฟาโรห์ตรัสให้สาวใช้ไปนำตะกร้าใบนั้นมา แล้วเปิดออกดูเห็นทารกกำลังร้องไห้ พระนางทรงมีความเมตตาต่อทารกและตรัสว่า นี่ต้องเป็นลูกของคนอิสราเอลแน่เลย มิเรียมมองเห็นเหตุการณ์อยู่ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ได้ทูลถามพระนางว่าจะให้หม่อมฉันไปเรียกแม่นมชาวฮิบรูมาเลี้ยงทารกนี้หรือไม่ พระธิดาฟาโรห์ตอบว่าไปหามาเถิด มิเรียมจึงรีบไปเรียกแม่ของเธอมา เมื่อแม่ของทารกมาถึงธิดาฟาโรห์รับสั่งกับนางว่า จงรับเด็กคนนี้ไปเลี้ยง แล้วเราจะให้ค่าจ้างแก่ท่าน แม่ของทารกดีใจมาก รู้สึกมีความสุขอย่างมากที่ได้นำลูกกลับมาเลี้ยงดูที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง และเธอก็ได้สอนเด็กคนนี้ให้อยู่ในทางของพระเจ้า เมื่อทารกเติบโตขึ้น ธิดาฟาโรห์ก็มารับเขาเข้าไปอยู่ในพระราชวังและประทานชื่อว่า โมเสสนะคะ จบแล้วนะคะ แล้วมีคำถามท้ายบทสำหรับเด็กๆเช่นเคยนะคะ ทารกที่ถูก จับลงไปในตะกร้าและลอยอยู่ในแม่น้ำมีชื่อว่าอะไรคะ ข้อ 2 ทำไมผู้ที่เป็นแม่จึงต้องนำลูกของเธอมาใส่ตะกร้าและลอยไปในแม่น้ำ และคนที่มาพบทารก น้อยนั้นเป็นใครนะคะ มี3ข้อเนาะ มีข้อพระคัมภีร์สำหรับผู้ปกครองเช่นเคยค่ะ วันนี้อยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 24 ถึงข้อ 25 พระธรรม ฮีบรูบอกว่าเพราะความเชื่อของโมเสส เมื่อท่านโตแล้วท่านไม่ยอมให้ใครมาเรียกว่าเป็นบุตรของธิดาฟาโรห์ ท่านเลือกที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับชนชาติของพระเจ้าแทนการสำเริงสำราญ ในความชั่ว จบแล้วค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับโมเสสที่พระเจ้าจัดเตรียมชีวิตที่ดีสำหรับท่าน ขอบคุณพระองค์ค่ะ